สวัสดีครับ เจอกับผมตั้มกันนะครับ ในเกมถังซาน mmorpg นะครับผม ถังซานเกมนี้ก็จะมีชื่อเกมว่า shrekacademy นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ เป็นปู่กระบี่นะครับ ปู่กระบี่ก็คือ quest ปู่กระบี่นะครับผม เราจะทำยังไงให้เราได้ปู่กระบี่มาเล่นนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง เราต้องทำตรงไหนบ้าง แล้วก็ต้องผ่านอะไรบ้างนะครับผมอ่ะไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลย เราต้องมาที่ quest ปู่กระบี่ดูก่อนว่าเราต้องผ่านอะไรบ้าง quest ปู่กระบี่อยู่ด้านบนนะครับผม อยู่ตรงนี้เลย quest จะมี quest เรียงลงมาข้างล่าง ให้เราเข้ามาที่ใน quest ที่เป็นรูปดาวนะครับผมโอเค จากนั้นเราก็เลื่อนหานะครับ หาปู่กระบี่นะครับ นี่ quest ปู่กระบี่อยู่ในนี้จะตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสาม quest นะครับอ่ะ quest ถังห้าวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้แนะนำอีก quest อ่าวิดีโอหนึ่งนะครับ quest ถังห้าววันนี้เดี๋ยวผมแนะนำปู่กระบี่ก่อนนะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ ถึงจะได้ปู่กระบี่มาเล่นนะครับผมก่อนอื่นเลยเราเป้าหมายของเราคือต้องการได้กระบี่เล่มนี้มา ถ้าเราได้กระบี่เล่มนี้มาแล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นปู่กระบี่ได้ แล้วก็มีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเลเวลห้าสิบเอ็ดขึ้นไป ห้าสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมถึงจะเปลี่ยนเป็นปู่กระบี่ได้นะครับผม quest จะมีอยู่ทั้งหมดแปด quest นะครับอ่ามีทั้งหมดแปด quest แล้วก็แต่ละ quest จะมีอยู่ทั้งหมดสองหน้านะครับสองหน้า ให้เราดูแค่หน้าที่สองพอ หน้าแรกก็คือจะเป็น quest สีม่วงตรงนี้ แต่ถ้าหน้าที่สองจะเป็นกระบี่เล่มนี้ เราทำหน้าสองเท่านั้น เราก็ได้ไว้แล้ว quest ที่หนึ่งผ่านไม่ยากนะครับ quest ที่หนึ่งเราแค่มีอ่าพลังนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้วส่วน quest อื่นมันก็ผ่านได้ง่ายๆ เราผ่านได้อยู่แล้ว quest หนึ่ง สอง สาม สี่ ผ่านได้ง่ายอยู่แล้ว พลัง แปดหมื่น พลัง แปดหมื่นห้า พลัง เก้าหมื่น พลัง หนึ่งแสน พลัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็พลัง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน แล้วก็พลัง หนึ่งแสนสี่หมื่น นะครับผม หนึ่งแสนสี่หมื่น แต่ว่า quest ที่จะติดกันก็อยู่ที่ประมาณ quest ที่เจ็ด quest ที่แปดนะครับ เจ็ด เจ็ด แปด จะติดกันเยอะ อ่า quest ที่เจ็ดกับแปด เราก็จะไปดูยังไงเราจะถึงจะผ่านได้ quest ที่เจ็ดนะครับผมก็จะพาไปดูว่าหลักๆเราต้องผ่านอย่างนี้ให้หมดเลย ผ่านทีเดียวหมดเลย เราไม่ต้องมาดู quest อะไรมากมาย ถ้าเราผ่านตรงนี้หมดแล้วทุกอย่างที่เหลือก็จะผ่านเองนะครับผม อย่างอื่นก็จะผ่านได้เอง อ่า เราไปดูที่ quest นะครับผม quest รายวันอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นเรามาหน้าที่สามนะครับ มาหน้าที่สาม แล้วเราก็จะเห็น quest นะครับ มาโรงเรียนสี่ธาตุนะครับ คือ quest ตรงนี้นะครับผม ไอ้ลูกกลมๆตรงนี้นะครับ นี่ลูกกลมๆหลายๆสีเนี่ย ติ๊กเข้าไป แล้วเราก็จะขึ้น quest มา เราก็กดกดเข้าไป ให้เราผ่านนะครับผม ก็คือให้ผ่านทั้งหมดเลย สี่ด่านนี้ สี่ด่านนี้ อ่า ผ่านให้หมดเลย ผ่านตั้งแต่หัวอู มังกรสายฟ้า หมาลม น้ำแข็ง อ่า ผ่านหมด ตรงนี้ผ่านหมด เราก็จะผ่านแล้ว quest ที่แปด quest ที่เจ็ด quest ที่เจ็ดเราก็จะผ่านแล้ว จากนั้น เราก็ไป quest ที่แปดต่อ แต่ว่า quest นี้เราจะต้องมีทั้งหมด สิบ คนนะครับผม สิบ คนถึงจะผ่านได้ง่าย แล้วก็ทีมที่แนะนำก็คือหลงหลงสอง เสือสอง อ่า มีเสือสองตัว มีหลงหลงสองตัว แค่นี้ก็พอแล้ว ที่เหลือเอาอะไรก็ได้ ที่เหลือก็เป็น damage โอเค ผ่าน แล้วเราก็ไป quest ที่แปดต่อ quest ที่แปดก็จะเป็น quest ตรงต่อไปนะ quest ตรงนี้เลื่อนกลับมา อ่า เรานับไปสี่เสา เสาที่สี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสาที่สี่ ตรงนี้ ติ๊กเข้าไป มันจะมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ตัว อ่า สิบสอง ตัว ให้เราผ่านทั้งหมดเลย มาจนถึงตัวที่สิบ quest ปลุกกระบี่ต้องการตัวที่สิบนะครับ ผ่านตัวที่สิบเท่านั้นถึงจะผ่าน quest ที่แปด ถ้าหากเราผ่านหมาลมตัวนี้แล้ว เราก็จะผ่าน quest ที่แปด ใช้ทีมเท่าไหร่ ทีมห้าคนนะครับ ทีมห้าคน แนะนำพลังแนะนำนะครับ สองแสน ขึ้นไปนะครับ พลังแนะนำนะครับผม สองแสนสองหมื่น ขึ้นไปก็ได้ แล้วก็มีตัวหลงหลงหนึ่งตัว เสือหนึ่งตัวนะครับผม แนะนำนะครับ มีหลงหนึ่งตัว เสือหนึ่งตัว แนะนำผ่านง่ายนะครับผม โอเค จากนั้นพอเราได้ทั้งแปด quest เราก็กลับมารับตรงนี้เลย รับกระบี่นะครับ เราก็มารับกระบี่ตรงนี้ กดรับกระบี่ตรงนี้ กดรับ จากนั้นเราก็นำกระบี่มาเปลี่ยนวิญญาณยุทธไปที่ไหน ไปที่ตรงนี้เลย เมืองนี้เลย อ่า ผมจะให้ดูเมืองนะ เมืองตรงนี้ ที่เข้ามาเมืองใหญ่ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ คนไทยก็เยอะเชิญมาเยอะนะครับผม แต่ผมขอปฏิเสธนะครับ อย่าว่ากันนะจ๊ะ อ่า เมืองนี้เลย เมืองใหญ่เมืองนี้เลย เมืองแบบนี้ อ่า เมืองคล้ายๆอย่างนี้ กลับมาแล้วเราก็มาดูที่นี่เลย กล้องรูปกล้องตรงนี้ อ่า เราก็มารูปกล้องตรงนี้ แล้วมันก็จะวิ่งไปหา หาผู้หญิงคนสวยคนนี้ อ่า ผู้หญิงคนนี้ เราจากนั้นเราก็กดคุยกันกับผู้หญิงคนนี้ แล้วเราก็จะ มูฟไปที่หน้าเปลี่ยนวิญญาณยุทธ อ่า จากนั้นเราก็เลือกวิญญาณยุทธได้เลย วิญญาณยุทธที่เราจะเปลี่ยนได้ก็คือ มีหนึ่งเลย ยาเงินคาม สอง กระต่ายอรชร สี่เสือพยัคฆ์ แล้วก็จูชิงโลกัน แล้วก็ อ่า หอแก้วเจ็ดสมบัติ แล้วก็ มาหงจิ้นนะครับ หงไฟ จากนั้นก็จะมี วิญญาณยุทธใหม่เพิ่มเข้ามาอีกก็คือปูกระบี่อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า เงื่อนไขมีอยู่นิดเดียวก็คือเราสามารถเปลี่ยนวิญญาณยุทธที่สองได้แค่สามครั้งนะครับผม ได้แค่สามครั้ง อ่า เวลาเราจะเปลี่ยนอะไรเราก็คิดดูก่อนว่าเราจะเปลี่ยนตัวไหนเล่นตัวไหนก่อน ตัวไหนอยากจะไม่เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนปูกระบี่ยาวๆเลย อย่างเช่นผมเป็นปูกระบี่เราก็เล่นยาวๆได้เลย พอเราเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เราก็ มานี่เลย มาสลับวิญญาณยุทธแล้วก็เล่นได้เลย พอเราได้ตรงนี้แล้วนะ เราเปลี่ยนตรง ไปจุดที่ อ่า เปลี่ยนวิญญาณยุทธแล้ว แล้วเราก็มาที่หน้านี้เลย คลิกเข้ามาตรงนี้ แล้วก็เลือกวงแหวนวิญญาณ อ่า เลือกวงแหวนวิญญาณ อันที่สองนะ ด้านบน แล้วก็มาเมนูด้านซ้ายอันที่สามนะครับผม อันที่สามนะครับ อ่า วิญญาณยุทธปูกระบี่นะครับ เราก็กดปุ่มสีขาวตรงนี้ เพื่อที่จะสลับวิญญาณยุทธนะครับผม อ่า สวิตช์ข้ามไปเป็น แมวหรือจะไปเป็นกระบี่สลับได้เรื่อยๆนะครับ สลับได้เรื่อยๆ แต่มันก็จะมี cooldown ด้วย cooldown บางทีอาจจะเป็นหนึ่งนาที บางทีอาจจะสามสิบวิประมาณนี้ โอเค เราเป็นปูกระบี่แล้ว แล้วเราก็เล่น อ่า ทักษะปูกระบี่ก็มีไม่อะไร ไม่เยอะมากนะครับ มี นี่ครับผม ฟาดกระบี่ไป จิ้มกระบี่ลงไป ปั๊ม แล้วก็เหมือนกระบี่หวนตระกูล จุดๆๆๆ แล้วก็มีทักษะ เคแดน อ่า ทักษะเคแดน ประมาณนี้ อันนี้คือวงแหวน นะครับผม อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ปูกระบี่นะครับผม ก็ มีไม่เยอะครับผม จากนั้นก็ เล่นได้ตามต้องการได้เลยนะครับผม อ่า ปูกระบี่นี่ครับผม อ่า ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม เปลี่ยนเป็นปูกระบี่ได้นะครับ ใคร อ่า อยากให้ผมแนะนำวิธีการทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปที่กลุ่ม Facebook เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Facebook กลุ่มให้ แล้วก็กลุ่ม Discord ให้ เพราะว่าส่วนมากผมก็จะอยู่ทั้ง Facebook แล้วก็ Discord Discord จะส่วนมาก อ่า ส่วนมากจะเข้า Discord เยอะ เพราะว่า Discord จะมีตี้ลงแล้วก็ไลฟ์สดคุยกัน เพื่อที่จะ อ่า ผ่าน quest ต่างๆนะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาได้ครับ มาพูดคุยได้นะครับผม ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าหากสนใจอยากให้ แนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย